สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจน์สุดา ปานะสุทธะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้รายการอบจ.พบประชาชนนะคะ ก็จะแจ้งเรื่องงานในเดือนเมษายนของเรานี้ก็คือ งานวันสงกรานต์นะคะ ปีนี้อบจ.จัดงานสงกรานต์หน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ ช่วงเช้าก็จะมีพิธีสรงน้ำพระนะคะ ก็จะมีพิธีสงฆ์แล้วก็มีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็ท่านผู้ว่า เป็นประธานในพิธีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะอบจ.ก็ปีนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องอบจ.ก็จัดสวนน้ำเล่นสงกรานต์กันที่หน้า ศาลากลางนะคะ ก็จะมีสวนน้ำ4บ่อใหญ่ๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีดนตรีนะคะ ก็จะเป็น ดนตรีวงสตริงนะคะ แล้วก็จะเป็นการเปิดแผ่นให้มาเล่นน้ำกันได้อย่างสนุกสนานนะคะ โดยดีเจชื่อดังนะคะ เนื่องจากการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้นะคะ ก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะคะ ในช่วงเช้านะคะประเพณีสงกรานต์ ของบ้านเรานะคะ ปีที่แล้วนายกก็ไปจัดที่อุทยานร.2นะคะ ปีนี้กลับมาจัดที่หน้าศาลากลาง นะคะ ก็ท่านผู้ว่าเป็นประธาน แล้วก็มีพิธีรดน้ำ ท่านผู้ว่าด้วยนะคะ ก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านใครอยากมารดน้ำ ท่านผู้ว่านะคะ แล้วก็มาสรงน้ำพระ เราก็จะจัด พระพุทธรูปไว้ให้สรงน้ำพระกัน ท่านไม่ต้องเตรียมอะไรมาแต่ตัวนะคะ ทั้งน้ำทั้งอะไรเราเตรียมไว้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ โดยเราจัดสวนน้ำขึ้นมานะคะ เพื่อให้ ทุกท่านที่อยากเล่นสงกรานต์แล้วไม่มีที่เล่นนะคะ ปีที่แล้ว เราก็ไม่ได้จัดนะคะ แต่ในปีนี้นะคะก็จัดพิธีทางประเพณีนะคะ ในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการจัดสวนน้ำให้มาเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็จะมีดีเจชื่อดังมาเปิดแผ่นให้ท่านได้ ร่วมสนุกกันนะคะ ก็เล่นน้ำไปเต้นกันไปนะคะ ก็งดแอลกอฮอล์นะคะ อย่าลืมข้อสำคัญนะคะ เพราะว่ามาสนุกกันว่าคลายร้อนนะคะ ปะแป้งรดน้ำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ซึ่ง แต่ก่อนนี้เราก็ทำต่อเนื่องกันมานะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ ก็เป็นปีที่ค่อนข้างร้อนด้วย แล้วก็ทางรัฐบาลก็ให้เราช่วยกันนะคะ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีซอฟต์พาวเวอร์ในวันสงกรานต์เรานะคะอบจ.ก็จัดงานนี้ขึ้นมานะคะก็เพื่อนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนของเรานะคะวันนี้ทั้งวันนี้ก็คงคิดว่าน่าจะขายดีกันนะคะ แล้วก็ของอร่อยบ้านเราก็มีเยอะนะคะก็สุดท้ายก็ต้องบอกแม่ค้ามาจับจองลงทะเบียนกันหน่อยเพราะว่า ที่มันจะเต็มซะก่อนนะคะเราก็จะจัดให้ ความสงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะต้องมีตำรวจนะคะอปพลต่างๆมาคุมเข้มด้วยนะคะก็งดสุรากันจริงๆนะคะเพราะว่าคนเยอะนะคะการกระทบกระทั่งก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะไม่พกอาวุธ นะคะไม่เล่นน้ำกันรุนแรงนะคะก็เล่นกันให้สนุกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะคะว่าวันที่ 13 เมษายนปีนี้อบจ.จัด สงกรานต์แล้วมีการเล่นสวนน้ำนะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6 โมงเย็นนะคะก็เชิญพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชาวสมุทรสงครามนะคะที่อยากเล่นน้ำกันอากาศร้อนๆก็มาร่วมสนุกที่อบจ.นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ฝาก นะคะว่า บริเวณงานรอบศาลากลางจังหวัดเรานะคะ พอมีงานก็จะมีแม่ค้ามาค้าขายนะคะท่านใดอยากมาค้าขายรอบศาลากลางนะคะก็มาลงทะเบียนกับอบจ.ด้วยนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่แจ้งให้ทราบนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอบจ.พบประชาชนนะคะสวัสดีค่ะ